อมนะครับ ถ้าไม่ฝึกไม่ซ้อมมาทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ พรสวรรค์และพรแสวงครับ ดูครับ
ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์ห้าของทางด้านเซนต์จอห์นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักสำคัญในเกมเลยนะครับ ตอนนี้สกอร์ยัง หนึ่งศูนย์ นะครับ ยังกลับมาได้นะครับ จากในรอบรอบที่ผ่านมาหลายๆโรงเรียนนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ก็มีนะครับ ในช่วงโควิดที่แล้วนะครับ
อันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางไทรนะครับ มาช่วยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับให้กับนักกีฬาและก็กองเชียร์ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางไทรนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับในการสนับสนุน เจ้าหน้าที่นะครับมาช่วยดูแลนะครับในการรักษาปฐมพยาบาล และก็ดูแลความปลอดภัยของนักกีฬาและกองเชียร์ในวันนี้แล้วยิงลูกนี้เป็นยังไงครับโอ้โห
หลุดออกข้างไปครับผม
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ การจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากหน่วยงานภายนอกต่างๆมากมายนะครับทางผู้จัดการแข่งขันนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับรวมไปถึงท่านผู้ปกครองนะครับ ทั้งผู้ปกครองของกองเชียร์และนักกีฬานะครับวันนี้มาให้กำลังใจ ลูกๆหลานๆนักกีฬาของแต่ละโรงเรียนนะครับต้องเดินทางจากสองพี่น้องสุพรรณบุรีก็มานะครับบางปะอินก็มีนะครับเสนาก็ไม่ยอมนะครับวันนี้นะครับ ก็มาให้กำลังใจบุตรหลานลูกๆของพวกเรานะครับวันนี้ทำการแข่งขันกีฬาเนี่ยแล้วก็ยิงลูกนี้ยังไงโอ้โห ยังครับยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลจะอยู่ทางด้านของฝั่งเซนต์แมรี่มากกว่านะครับตอนนี้
นะครับ การขอเวลานอกต่างๆแจ้งกรรมการได้เลยนะครับ ไปแล้วครับสับลูกนี้ยิงโอ้โห เมื่อคืนก็ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับวันนี้ก็มันไม่แพ้กันนะครับสนุกสนานไม่แพ้กันนะครับ นี่แหละครับ วันข้างหน้าอาจจะไปติดธงทีมชาติไทยนะครับไปรับใช้ทีมชาติอาจจะเป็นหนึ่งหรือ หนึ่งในนี้ก็ได้นะครับ ดูแววนะครับและเราก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมครับทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองครับนี่ดูแล้วมีแววมีอนาคตเห็นไหมครับซีดานเทิร์นลูกนี้ไอ้หนูคนนี้นี่มีของจริงๆนะครับเรา ในฐานะของคุณครูนะครับแล้วก็ของสถานศึกษาและก็ผู้ปกครองนะครับก็มีหน้าที่ให้การสนับสนุนครับดันไปถึงที่สุดครับ ทั้งด้านของวิชาการนะครับด้านของสุนทรียะต่างๆดนตรีกีฬานะครับ เราสนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับร่วมด้วยช่วยกันระหว่างโรงเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับเพื่อลูกๆของเรานะครับ นี่ครับ ดูการแข่งขันนะครับ ทาง
ช่วงขอเวลานอกนะครับเราจะหยุดเวลาไว้นะครับ
เป็น
สำหรับการขอเวลานอกนะครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทั้งที่อยู่ในสนามการแข่งขันนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามผ่านทางการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของทาง อัครสังฆมณฑล กรุงเทพนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนคาทอลิกนะครับที่
ตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะยังครับ
มาร่วม ทำการถ่ายทอดสดนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
คนคนเข้าชมเท่าไหร่แล้วครับคุณคุณต้องการ สามหมื่นห้า ถึงไหม
คู่ ที่หนึ่งที่ทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนเซนต์แมรี่อยุธยานะครับจากอำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบกับโรงเรียนเซนต์จอห์นบัพติสต์นะครับ มาในเสื้อแดงนะครับ เซนต์จอห์นบัพติสต์อยุธยานะครับจากอำเภอเสนานะครับเสนาตะก้าสารหลวงพ่อปานคู่เมืองนะครับ เรืองรองจิรนัยไฟใจแผ่นดินธรรมนี่นี่อำเภอคำขวัญอำเภอเสนานะครับ
เริ่มเกมกันต่อนะครับตอนนี้ของมันอยู่ที่ทางด้านเซนต์แมรี่นะครับ อาจเข้าไปนะครับ หลุดมาอยู่ที่เบอร์สิบของทางด้านเซนต์จอห์นมาบอลหลุดออกข้างไปนะครับเป็น kick in ของทางด้านโรงเรียนเซนต์แมรี่นะครับเปิดขึ้นมาทางริมฝั่งด้านขวานะครับเบอร์เก้ากระชากเข้าไปเปิดเข้าไปครับตรงกลางประตู จบสกอร์ครับโอ้โหนะครับ เป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อกี้เซนต์จอห์นบัปติสต์นะครับออกไปนะครับขอเวลานอกทำการแก้ตัวนะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ นะครับ เวลายังเหลือเยอะครับ กลับมาได้ครับเริ่มเกมใหม่ครับเป็นบอลของทางด้านเซนต์จอห์นบัปติสต์นะครับ
กองเชียร์เซนต์จอห์นว่ายังไงครับให้กำลังใจนักกีฬานะครับ
ให้กำลังใจหน่อยมาแล้วครับ
ไปแล้วว่า
ยังไงมาแล้ว
ไล่มาแล้วไล่มาแล้
มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
ว
อ่า
โก้โก้
อ่า
โก้ ไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับเห็นไหมครับ กองเชียร์ส่งเสียงแป๊บเดียวครับนักกีฬาทำประตูได้เลยนะครับ
เอาละครับสกอร์มาแล้วนะ
เอาละครับตอนนี้ไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ เอาละครับ นักกีฬาไม่ท้อครับกองเชียร์ก็ไม่ถอยครับสู้ไปด้วยกันครับนะ ไปแล้วครับ สู้ไปครับสู้กันในกฎในกติกานะครับว่ากันไปในเกมนะครับ
เล่นบอลกับพื้นนะครับฟุตซอล
แล้วลูกนี้โอ้ย
ลดการประทะด้วยนะครับลูกไหนที่เกิด
เบาได้เบานะครับเบาได้เบานะครับเบรกได้เบรกหลุดไปแล้วยังไงแล้วก็ยิง
อันตรายนะครับจังหวะอันตราย โอ้
โอ้โห
ทุ่มเทเลยกันครับเบอร์ห้านะครับ มาแล้วครับ
มาแล้วเซนต์แมรี่เซตบอลสวนกลับลูกนี้
ยังไงเบอร์เจ็ด
ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ขวาโอ้โห เบอร์เก้าทำบอลลั่นออกไปนะครับ
เมื่อเมื่อกี้เบอร์เบอร์เกตโชว์นิดหน่อยนะหล่อลื่นหล่อลื่น
ลูกนี้สับขาหลอกทั้งคู่ต่อสู้หลอกทั้งตัวเองด้วยนะครับเอาเบอร์เก้า
เอา เอาแล้วครับมาแล้วครับตัวเล็กพริกขี้หนูครับ
นี่ ไปได้ไหมโอ้โห กองเชียร์ระวังด้วยนะครับ
กองเชียร์ถอยห่างเมตรหนึ่งนะครับ
กองเชียร์ระวังด้วยนะครับ
ถอยห่าง
กองเชียร์ไตรราช
บอลบอลขอบอลด้วยครับ
กอง กองเชียร์ไตรราชตรงนั้นขยับเข้าไปได้ขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ คุณครูอุดมศรีครับครูช้างครับเอากองเชียร์ไตรราชกับนักกีฬาตรงนั้นขยับถอยหลังไปอีกนิดนึงนะครับ
เอาละครับเกมของเซนต์จอห์นปาติสนะครับตอนนี้
ไปแล้ว
ตีตามมาแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
ลากจากหลังไปหน้าแล้วสับสายลูกนี้ ออกหลังไปครับยัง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 อยู่ครับ ยังอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เราทำการแข่งขันสองครึ่งเวลานะครับในครึ่งเวลาละสิบห้านาทีนะครับ ในการทำฟาวอะไรต่างๆเวลาก็จะเดินนะครับนอกจากขอเวลานอกนะครับเราจะมีทำการหยุดเวลาไว้นะครับตอนนี้เซตบอลกันใหม่นะครับดูทักษะดู basic นะครับ ดู basic การจับการส่งลูกนะครับ การเล่นกีฬาฟุตซอลนี่ต้องใช้ทักษะใช้ basic นะครับใช้พละกำลังนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเบอร์โอ้โห
เอาละครับ หล่อลื่นกันทั้งนั้นเลยครับ
แหมลูกนี้พลาดไปนิดเดียวครับยังครับยังอยู่ครับ
โมโหตัวเองน่าดูเลยครับเมื่อกี้
รอบนี้อัดฉีดว่ายังไงนะครับแจ้งพิธีกรแจ้งผู้บรรยายการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเลยนะครับ รอบที่แล้วนี่มีอัดฉีดจากท่านผู้บริหารจากท่านผู้อำนวยการนะครับให้กับลูกๆของเรานะครับ วิ่งกันไฟแลบเลยนะครับ อันนี้มีขอเวลานอกนะครับทางนี้เซนต์แมรี่ขอเวลานอกนะครับปรับมาแก้เกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนไล่จี้เข้ามาแล้วนะครับ จากที่นำสองศูนย์อยู่ดีๆนะครับ กระพริบตาพักเดียวนะครับเซนต์จอห์นบัพติสไล่มาแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ มาแล้วกองเชียร์นะครับ
อ่าเชียร์เลยเชียร์เลยให้เชียร์
แต่เมื่อกรรมการเป่าแล้วต้องหยุดเชียร์นะครับ
เดี๋ยวช่วงพักกลางวันให้เต็มที่เลย
นักกีฬาไม่ท้อครับกองเชียร์ก็ไม่ถอยครับ ไปครับนักกีฬาลงทำการแข่งขันครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้บริหารของทั้งแต่ละโรงเรียนนะครับทั้งคุณพ่อนะครับแล้วก็ซิสเตอร์นะครับที่ เล็งเห็นความสำคัญของกีฬานะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันการจัดการแข่งขันกีฬา เพื่อส่งเสริมนะครับศักยภาพของลูกๆในด้านของ ดนตรีกีฬานะครับ รวมไปถึงด้านวิชาการต่างๆนะครับตอนนี้ไปแล้วครับโอ้โห ผู้รักษาตัวออกมาตัดออกไม่ได้นะครับลูกนี้นะครับ นี่เป็นการแข่งขันใน คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการชิงอันดับที่สามนะครับ เสื้อสีแดงเป็นการพบกันระหว่างเซนต์แมรี่นะครับเสื้อสีแดงนี่เป็น เซนต์จอห์นบัพติสนะครับ
อ่า ยอแซฟยุยานะครับนักกีฬาตรงนั้นนะครับขยับถอยหลังไปเลยครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ลุกทั้งหมดเลยทิเตอร์บอกว่าให้ไปอยู่ข้างหลัง
ระวังนะครับ เราปะทะกันในเกมในกติกานะครับจังหวะที่เสี่ยงอันตรายนะครับจังหวะห้าสิบ ห้าสิบก็เบรกนะครับก็หยุดก็เบาได้เบานะครับ
เบาได้เบาครับช่วงนี้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับสำหรับคอนเซปต์กีฬานะครับ มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ
ไม่มีอยู่ในกติกาแต่มีอยู่ในใจนักกีฬาทุกคนครับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับยิงลูกนี้ ออกข้างสนามไปนะครับ เวลาในครึ่งเวลาแรกก็เหลืออีกประมาณสองนาทีนะครับตอนนี้นะครับ
ครับตอนนี้เกมก็ค่อนข้างช้าลงนะครับตอนนี้น่าจะปรับนะครับ
เอาละครับตัดบอลได้กลางสนามลูกนี้เบอร์ที่สามแล้วก็ยิงโอ้โห
กลยุทธ์กันมาใหม่
เบอร์สิบห้า ตัดได้ส่งมาเอาแล้วบังบอลลูกนี้ยังไงครับกรรมการ กรรมการบอกไม่ฟาวล์นะครับลูกนี้ครับ
นักกีฬาฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ
นี่ครับระเบียบวินัยนะครับนักกีฬานะครับกรรมการตัด